สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะสำหรับวิดีโอนี้ค่ะ จะมาลองสมัครนะคะ มีบัญชี Western Union กัน เพื่อเอาไว้โอนเงินไปต่างประเทศนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บของ Western Union นะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาลงทะเบียนกันนะคะ ตรง Register ตรงนี้ค่ะ คุณก็จะเห็นหน้านี้ขึ้นมาให้กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือ อันนี้ก็จะเป็นรหัสประเทศนะนะคะนำหน้าเบอร์ของคุณนะคะ แล้วก็คลิกตรงนี้ว่า ฉันไม่ใช่หุ่นยนต์นั่นเองค่ะ คลิกเข้าไปตรวจเช็ค แล้วก็ให้กดส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะ ตรงนี้ พอมาที่หน้านี้คุณจะเห็นว่าพอกรอกข้อมูลต่างๆเสร็จ พอได้รับ เอส เอ็ม เอส แล้วนะคะ ก็ให้ใส่โค้ดที่เขาส่งมา เอส เอ็ม เอส ในโทรศัพท์ของคุณนะคะ ตามเบอร์นี้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วก็คลิก continue พอเสร็จแล้วมาที่หน้านี้นะคะ ก็มาลองเช็คดูค่ะว่าอ่ะมาลงทะเบียนแล้วเขาก็ให้เราคิด password นะคะ ตามนี้เลยนะคะว่าจะต้องมีอะไรบ้าง มี แปดถึงสิบหก ตัวอักษร มีอักษรตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะ มีหมายเลขแล้วก็มีเครื่องหมายพิเศษ หนึ่งเครื่องหมายประมาณนี้นะคะ พอใส่เสร็จสรรพแล้วนะคะอ่าพอเข้ามาที่หน้านี้ เข้ามาที่หน้านี้นะคะ ก็จะเป็นจริงๆอยู่ในหน้าเดียวกันนะนะคะ โซนด้านบนนะก็คือกรอกรหัสผ่าน เขาจะอยู่ในหน้าเดียวกันนั่นแหละนะคะ คุณก็เลื่อนดูไป ในส่วนนี้ก็คืออ่าก็คือชื่อจริง สกุลจริงนะคะ อันนี้กรณีคนที่มีชื่อกลางก็ใส่ไปนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เพศนะ ถัดมาอันนี้ก็จะเป็นวันเดือนปีเกิดนะคะ วันเดือนปีเกิด ถัดมาในหน้าเดียวกันนะคะ ก็อันนี้ประเทศที่เกิด สัญชาติอะไร ซึ่งตรงนี้ก็จะมีให้คุณเลือกนะคะ แล้วก็มีอาชีพตรงนี้ด้วยนะคะ ลองคลิกเลือกดูนะคะว่าตัวเลือกไหน อย่างกรณีถ้าเป็นอาชีพแล้วมันไม่มีตรงตัวกับคุณ คุณก็ดูที่เหมาะสมมากที่สุดนะคะ จากนั้นถัดมาในส่วนนี้นะคะ อันนี้ถ้าคุณเห็นวงเล็บแบบนี้นะคะ optional คือตัวเลือกก็คือจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้เขาก็เป็นข้อมูลเพื่อติดต่อให้ใส่ที่อยู่แบบเต็มเลยนะคะ แล้วก็ให้ใส่ข้อมูลนะคะ เป็นภาษาอังกฤษอ่ะตรงนี้ก็จะมีชื่อประเทศนะคะ ก็ให้คลิกเลือกประเทศนะ แล้วก็ข้อมูลต่างๆ รหัสไปรษณีย์จังหวัด เลือกจังหวัดตรงนี้ได้นะคะ อันนี้ก็ district ก็คือแปลว่าอำเภอนะคะ อำเภอ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ย อย่างกรณีเขาบอกเขาถามว่าที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นที่อยู่เดียวกันกับที่อยู่ถาวรหรือเปล่า ซึ่งก็คืออันนี้ค่ะที่อยู่ถาวร permanent ก็คือหมายถึงถาวร ถ้าใช่ก็คลิกตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่า เพื่อที่ว่าเราก็จะได้ไม่ต้องกรอกซ้ำซ้อนน่ะนะคะ จากนั้นส่วนถัดมาอันนี้ก็ให้เราเลือกว่าเราต้องการจะเลือกข้อมูลในการยืนยันตัวตนแบบไหนนะคะ อย่างกรณีนี้อ่ะเลือกเป็นบัตรประชาชนแบบนี้นะคะ บัตรประชาชน แล้วก็ดูว่าก็แน่นอนว่าออกที่ไทยใช่ไหมคะ แล้วก็วันนะคะว่าจะ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยคุณก็ลองดูนะคะว่าวันที่ทำบัตรวันที่หมดอายุนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี number ก็คือเลขบัตรประชาชนนะคะ ใส่ไปตรงนี้ ถ้าเห็นคำว่า issue date แบบนี้นะคะ ก็คือวันที่เริ่มทำค่ะ ส่วน expiration date ตรงนี้คือหมายถึงวันหมดอายุนะคะ จากนั้นมาอันนี้ก็เป็นข้อมูลอื่นๆ รายละเอียดอื่นๆ ก็ลองดูว่าอย่างตรงนี้ค่ะ คลิกไปเขาก็จะมีคำถามกำหนดให้เรามา เป็นคำถามเพื่อความปลอดภัยอย่างกรณีบางครั้ง เราอาจจะสมมุติว่าลืมรหัสผ่าน แล้วเขาต้องการยืนยันว่าเป็นตัวตนเราจริงไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีคำถามขึ้นมาให้เราเลือก โดยคำถามนั้นๆน่ะก็คือคุณสามารถเลือกแล้วก็กำหนดไว้ล่วงหน้าแบบนี้ค่ะ ระหว่างที่ลงทะเบียนเนี่ย แล้วพอเวลาสมมุติว่าคุณลืมรหัสผ่านอะไรเงี้ย คุณก็ใช้คำถามนั้นนะคะในการช่วยตอบเพื่อยืนยันว่าเป็นคุณจริงๆนะคำตอบตรงนี้ อันนี้คือเป็นคำตอบนะ ก็คือแบบลงทะเบียนกำหนดบันทึกไว้อะนะคะ จากนั้นอ่ะตรงนี้ติ๊กเรียบร้อยนะ คุณก็อ่านอะไรให้เรียบร้อยในตรงนี้ค่ะ เป็นพวกเงื่อนไขอะไรต่างๆ พอเสร็จในส่วนนี้นะ ก็คลิกถัดไปนะคะ ถัดไปแล้วก็จะมาที่หน้านี้ อันนี้จะให้ดูคำถามก่อนนะคะ คำถามที่พูดถึงหรือพูดเกริ่นไปเมื่อกี้ค่ะ ว่ากรณีคำถามนะอย่างเช่นก็จะมีว่างานอดิเรกโปรดของคุณคืออะไร หนังโปรด ภาพยนตร์หนังโปรดนะคะ วัน สถานที่เกิด อันนี้ก็จะเป็นรายการทีวี รายการโทรทัศน์โปรดของคุณคืออะไร อันนี้จะเป็นคุณครูชื่อคุณครูคนโปรดของคุณคือใคร อันนี้ก็จะเป็นอะไรล่ะเนี่ย ก็เหมือนเป็น อืม เนี่ยนะคะ อาจจะเป็นการ์ตูนโปรดหรือว่ามาสคอตที่เหมือนอาจจะเป็นที่นิยมนะในช่วงสมัยเรียนนะคะ แล้วเป็นมาสคอตตัวโปรดนะคะ ที่คุณชื่นชอบอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ คุณก็กำหนดไปได้เลยนะคะว่าคำตอบของคุณนะคะ เพื่อเอาไว้ใช้แก้ไขต่างๆ ทีนี้ถัดมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น เขาบอกว่าส่วนมากเลยช่วงวันหยุดเนาะ โดยเฉพาะปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมัยเป็นเด็กๆเนี่ยชอบไปที่ไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวโปรดชื่อว่าอะไร อันนี้ก็เป็น นามสกุลนะคะ เป็นนามสกุลของแม่ของคุณคืออะไร อืม อันนี้ก็ อันนี้ถามเป็นไปในลักษณะของ address อาจจะเกี่ยวกับที่อยู่นะ street ถนนเส้นทางอะไรอย่างเงี้ย บริเวณรอบบ้าน อยู่โซนไหน ซอยไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อเพื่อนสนิทนั่นแหละนะคะ ชื่อว่าอะไร แล้วก็พอกรอกตรงนี้เนาะก็เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของคำถามนะคะ อ่า ทีเนี้ยพอใส่แล้วใช่ไหมคะ ขอย้อนไป อีกครั้งหนึ่งก็คือพอกรอกทุกอย่างเสร็จ อ่านอะไรเรียบร้อย อ่า เงื่อนไขต่างๆ คลิก next นะคะ อันนี้คุณก็จะเห็นว่าเขาบอกว่าโอเค ตอนนี้ตัวตนต้องได้รับการยืนยันก่อนนะ ซึ่ง การยืนยันนะคะ นี่คุณก็ดูนะว่า อ่ะ อันนี้ก็เป็นโปรไฟล์ การยืนยันเนี่ย ก็คือของเราเองเนี่ยนะคะ เขามีส่ง เอส เอ็ม เอส มาด้วย ส่งข้อความอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะว่า คือจะต้องไปที่ Western Union ที่เป็นช็อป ซึ่งจะตั้งอยู่ใน อ่ะ อย่างในเซ็นทรัลนะคะ แล้วก็อื่นๆ คุณลองสืบดูนะคะ สืบค้นในอินเทอร์เน็ตดูค่ะว่ามีอยู่ที่ไหนบ้าง ใกล้บ้าน อย่างเช่นในเซ็นทรัลเนี้ยค่ะ เขาก็จะมี Western Union นะคะ นี่นะคะ ก็ลองคลิกดู อันนี้ก็จะเป็นชื่อนะคะ Edit Profile หรือว่าแก้ไข สามารถคลิกได้ตรงนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้จะให้ดูนิดนึงนะคะ ตรง เอส เอ็ม เอส ข้อความที่ให้มา เขาก็บอกว่า ให้ไปนะคะ ซึ่ง ถามว่านอกเหนือจากไปที่สาขาคุณสามารถทำออนไลน์ก็ได้นะคะ นี่ อันนี้ก็คือเนี่ย ออนไลน์หรือว่า ไปที่สาขานั้นๆนะ เขาบอกว่ามีเซ็นทรัล โรบินสัน บิ๊กซี อะไรแบบนี้เป็นต้น อ่า ซึ่งก็ลองคลิกดูได้นะเนี่ย ซึ่งเราก็ลองคลิกตรงนี้นะคะ เนี่ย พอคลิกแล้วก็จะมาที่ภาพนี้เนี่ยนะคะ ซึ่งก็เหมือนให้ดูค่ะว่ามีอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ Western Union ตั้งอยู่ที่ไหนบ้าง เป็นข้อมูลอะไรพวกนี้ค่ะ นะคะ ก็ลองคลิกเช็คดู อ่ะ ทีนี้นะคะ ก็หลังจากที่ ไปที่ศูนย์ สำหรับวิดีโอนี้ค่ะ ก็คือไปที่ศูนย์มานะคะ ไปให้เจ้าหน้าที่เขาทำการยืนยันให้ นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างจากช็อป ซึ่งคุณก็สามารถไปที่ช็อปได้นะคะ เผื่อติดขัดแล้วเราก็จะได้ถามเขาได้ด้วยนะคะ อ่า อันนี้ก็เหมือนประมาณว่า verify หรือว่ายืนยันเรียบร้อยแล้วคุณจะเห็นตรงนี้ค่ะ นี่ ให้คุณสังเกตเลยนะ ใต้นี้นะคะ คำว่าขึ้นแบบนี้คือ verify แล้ว ยืนยันเรียบร้อยแล้ว นะคะ ยืนยันเรียบร้อยแล้ว อ่าทีนี้อันนี้ให้ดูคร่าวๆนิดนึงสำหรับคนที่ต้องการจะ verify ออนไลน์ ก็มีเช่นกันนะคะเนี่ยสามารถ verify ทำแบบออนไลน์ได้ ซึ่งสำหรับวิดีโอนี้นะคะ อาจจะไม่ได้สาธิตแบบออนไลน์นะคะ เนื่องจากว่าไปยืนยันที่เจ้าหน้าที่ที่ช็อปเลย พอเสร็จสรรพกลับมาเช็คดูนะคะ ก็ขึ้น verify อย่างที่วงให้ดูเมื่อกี้นี้นะคะ อันนี้ก็ลองดูคร่าวๆบอกโอเคเนี่ย ใน เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยค่ะ สามารถ อันนี้ก็คือเป็นเหมือนบอกว่าเป็นการทำธุรกรรมต่างๆ ได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะทีนี้ลองมาดูพอคลิก verify ก็จะประมาณนี้นะคะ verify ออนไลน์ก็ให้ login สมมติว่าเมื่อกี้ register เรียบร้อย login เข้าใช้ได้แล้วมีรหัสผ่าน username เรียบร้อย แล้วก็ให้ไปเลือกที่ select verify นะคะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนต่างๆ ซึ่งแน่นอนต้องเตรียมไว้เลยว่า อาจจะต้องมีการถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปบัตรบัตรประชาชนหรือข้อมูลที่ยืนยันตัวตนของคุณอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ทำไปตาม step ของเขาประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะคะ อาจจะไม่ได้สาธิตการ Verify แบบออนไลน์นะคะ เนื่องจากว่าไป Verify ที่ช็อปเลย ซึ่งการไป Verify ที่ช็อปก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางครั้งอ่ะนอกเหนือจากการมี Western Union ไว้เพื่อทำการโอนแล้วเนี่ย เขาอาจจะยังมีข้อจำกัดบางอย่างที่ผลสุดท้ายแล้วคุณอาจจะต้องไปช็อปอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะนั้นการไปช็อปนะคะก็ก็ดีเหมือนกันนะ อย่างกรณีที่บางครั้งเราอาจจะต้องมีการรับเงินหรือว่าอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถรับได้ผ่าน Western Union อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราต้องไปรับที่ช็อปก็อาจจะต้องมีการไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่นะคะ นี่ก็เป็นอีกช่องทางเลือกหนึ่งในการมีบัญชี Western Union นะคะ ไว้สำหรับการโอน การส่งเงินอะไรแบบนี้นะคะ ก็หากคุณสนใจสมัครนะคะ ก็ลองดูค่ะ แต่อย่างไรก็ตามมันมีแพลตฟอร์มมากมายเลยในการโอนเงินรับเงินนะคะ ก็ลองไปเช็ควิดีโอเก่าๆ ที่เคยอัปโหลดไว้นะคะสำหรับแพลตฟอร์มอื่นๆ ก็สำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมค่ะ